ย้อนไปเมื่อเกือบ สิบ ปีก่อน สำนักงานกอพอได้รับโจทย์จากฝ่ายบริหารว่าทำอย่างไรส่วนราชการจึงจะสามารถพัฒนาและรักษาคนเก่งอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงในอนาคต ณ เวลานั้น แม้สำนักงานกอพจะมีกลไกพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำสำหรับข้าราชการอยู่แล้ว แต่หลักสูตรเหล่านี้เป็นเพียงการฝึกอบรมระยะสั้น และขาดความยึดโยงระหว่างการพัฒนากับการปฏิบัติจริง และนี่คือบทเรียนหนึ่งจากโครงการ New Wave Leadership
สำนักงานกพได้มีโครงการพัฒนาผู้นำคลื่นลูกใหม่นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คือโครงการ New Wave Leadership เนี่ยซึ่งใช้วิธีการฝึกอบรมที่หลากหลายนะคะแล้วก็มีกลไกการสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายอย่างดีมากเลย แต่ก็ยังถือว่าเป็น one shot development อยู่ดีนะคะ เพราะว่าขาดกระบวนการด้านการบริหารงานบุคคลรองรับอย่างเช่น การวางแผนอาชีพ หรือว่าการมอบหมายงาน ตลอดจนขาดการสับเปลี่ยนหมุนเวียน จึงจำเป็นว่าเราจะต้องมีระบบ HiPPS เนี่ย ที่ ทำให้เกิดความเข้มแข็งในการบริหารจัดการคนคุณภาพในภาครัฐ ให้กระจายอยู่ทุกส่วนราชการนะคะ
ระบบข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูง High Performance and Potential Systems หรือ HiPPS จึงได้รับการพัฒนาขึ้น เพื่อตอบโจทย์การพัฒนากำลังคนคุณภาพภาครัฐที่ยังมีช่องว่างอยู่
ในช่วงแรกเรามีคณะทำงานครับที่ศึกษา รูปแบบแล้วก็วิธีการของ Talent Management โดยเราดูไปทั้ง ต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชน ซึ่งเมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราพบว่าไม่มีรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมกับราชการพลเรือนของไทย ทางสำนักงานกพก็เลยพัฒนาระบบขึ้นมาเพื่อให้เป็นระบบที่เฉพาะเจาะจงสำหรับราชการพลเรือนไทยนะครับ
จากหลักการพัฒนาที่เน้นการเรียนรู้จากการทำงานจริงและการมอบหมายงานที่ท้าทายที่ประชุมกพ.ได้เห็นชอบให้นำระบบข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงมาใช้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยขณะนั้นใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Fast Track การดำเนินระบบได้เริ่มอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยได้จัดพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงเพื่อนำระบบไปใช้ในสี่ส่วนราชการได้แก่กระทรวงพลังงาน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และสำนักงานกพ.โดยในระยะนำร่องได้คัดเลือกข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงจำนวนสองรุ่นและทดลองใช้ระบบย่อยเพียงสามระบบได้แก่ระบบการคัดเลือก ระบบการพัฒนา และระบบประเมินผลการปฏิบัติงาน
เราทำงานในลักษณะที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับส่วนราชการนะครับหรือ shoulder to shoulder นะครับหน่วยงานนำร่องนะครับแล้วก็ข้าราชการที่อยู่ในระบบนี้มีส่วนร่วมในการออกแบบแล้วก็ปรับปรุงระบบกลไกย่อยมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสรรหาและการคัดเลือกนะครับหรือแม้กระทั่งระบบแรงจูงใจสำหรับข้าราชการที่อยู่ในระบบนี้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราภูมิใจมากกับการที่เราพัฒนาระบบ HiPPS ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ
จากบทเรียนของ HiPPS รุ่นที่หนึ่ง สำนักงานกพ.ได้ปรับปรุงระบบโดยเริ่มต้นด้วยเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษของระบบจาก Fast Track เป็น HiPPS หรือ High Performance and Potential Systems เพื่อสื่อว่าความเร็วไม่ใช่คำตอบของการพัฒนาคนเก่งแต่ผลงานและศักยภาพของคนเก่งต้องใช้เวลาในการพัฒนาและการเป็นกำลังคนคุณภาพต้องสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นโดยกำหนดกรอบจำนวน HiPPS ในระยะต้นและกำหนดให้กลุ่มเป้าหมายเป็นระดับ สี่ถึงห้า ที่ทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เพิ่มการคัดเลือกเป็น สอง ขั้นตอน ทั้งจากการคัดเลือกโดยส่วนราชการและโดยสำนักงานกพ.เพื่อรักษามาตรฐานของ HiPPS ในภาพรวมที่มาจากต่างส่วนราชการ พัฒนาระบบการมอบหมายงานเป็นการวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพอย่างเป็นระบบ หรือที่เรียกว่ากรอบการสั่งสมประสบการณ์ และใช้เป็นแนวทางหลักในการมอบหมายงานให้แก่ HiPPS ตลอดระยะเวลาของการพัฒนา วางระบบการพัฒนาที่ครอบคลุมตั้งแต่การมอบหมายงานตามกรอบการสั่งสมประสบการณ์ การพัฒนาโดยยึดหลักสมรรถนะ การจัดทำแผนการพัฒนาเฉพาะบุคคล ระบบการสอนงาน และพี่เลี้ยง สร้างระบบประเมินผลการปฏิบัติงานเต็มรูปแบบ และมีระบบการให้ออกจากการรักษามาตรฐานคุณภาพผลการปฏิบัติงานของ HiPPS ในส่วนราชการ และพัฒนาระบบแรงจูงใจผ่านกลไกค่าตอบแทนสำหรับ HiPPS ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น หลังจากการปรับปรุงข้างต้น สำนักงานกพ.จึงนำเสนอระบบ HiPPS ที่ครบถ้วน ซึ่งมีความพิเศษอยู่ที่เป็นการนำเสนอหรือแนะนำ มิใช่การบังคับให้ส่วนราชการต้องใช้ระบบ จากการเป็นที่ปรึกษาในการวางระบบ HiPPS ของสำนักงานกพ.ทำให้จากเดิมที่มีเพียง สี่ ส่วนราชการนำร่องเป็น แปดสิบ ส่วนราชการ จาก HiPPS ยี่สิบหก คน เป็น HiPPS สองร้อยยี่สิบเก้า คน และจากที่เป็นฝ่ายขอเข้าพบส่วนราชการมาสู่การเป็นที่ปรึกษาในการวางระบบ วันนี้สำนักงานกพ.ยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับส่วนราชการที่สนใจระบบเตรียมกำลังคนคุณภาพ ยังคงปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่องให้สนองความต้องการที่หลากหลาย ยังคงพร้อมที่จะนำเสนอระบบนี้แก่ทุกหน่วยงาน และพร้อมที่จะเป็นแนวร่วมเชิงยุทธศาสตร์ด้วยประสบการณ์ เจ็ด ปีเต็มกับระบบ HiPPS